สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของเทคนิคการใช้งาน iPhone เบื้องต้นนะครับ คลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับการตั้งค่ามีเสียงเมื่อเสียบสายชาร์จ หรือมีเสียงเมื่อถอดสายชาร์จ ก็คือจะตั้งให้ Siri พูดว่าเรามีการเสียบสายชาร์จนะ หรือเรามีการถอดสายชาร์จออกนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะทำให้มันมีเอฟเฟกต์เวลาเราถอดสายชาร์จ หรือเสียบสายชาร์จนะครับ โดยวิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆนะครับ ให้คุณเข้าไปที่แอปที่เขียนว่าคำสั่งลัดจะเป็นแอปนี้นะครับ ที่เขียนว่าคำสั่งลัดตัวนี้นะฮะเมื่อเปิดแอปขึ้นมานะครับ ให้คุณเลือกไปที่เมนูตรงกลางนะครับ ที่เขียนว่าการทำงานอัตโนมัติตรงนี้นะฮะตรงกลางด้านล่าง จากนั้นให้เลือกเมนูที่เขียนว่าสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล ให้เลือกลงมาด้านล่างนะครับ มองหาเมนูที่เขียนว่าที่ชาร์จ ตรงนี้จะมี 2 เมนูนะครับแต่ที่ผมบอกก็คือเมื่อเราเสียบสายชาร์จเนี่ยจะให้มีเสียงไหมหรือจะให้มีเอฟเฟกต์ใดๆไหมกับเมื่อเราถอดสายชาร์จออกจะให้มีเสียงหรือมีเอฟเฟกต์ใดๆหรือเปล่านะฮะในที่นี้เราต้องทำทีละเมนูเลือกทำเมนูนี้ก่อนละกัน คือเมื่อเราเชื่อมต่ออยู่ก็คือเราเสียบสายชาร์จนั่นเองให้เลือกที่ตรงนี้จากนั้นให้กดถัดไปนะฮะหลังจากนั้นแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาเราเสียบสายชาร์จเนี่ยเราต้องการที่จะให้มันทำอะไร ในที่นี้เราจะให้มันอ่านออกเสียงนะให้คุณเพิ่มตรงนี้ครับ การทำงานนะฮะเพิ่มการทำงาน ตรงนี้ให้ค้นหาคำว่าอ่านออกเสียงนะฮะให้คุณเลือกเมนูนี้นะครับ ที่เขียนว่าอ่านออกเสียงข้อความ จากนั้นเมื่อเลือกเมนูอ่านออกเสียงแล้ว ให้คุณพิมพ์ข้อความตรงนี้ที่คุณต้องการลงไป ในที่นี้ผมจะพิมพ์ง่ายๆแล้วกันนะครับ ว่าเสียบสายชาร์จแล้วแล้วกันนะครับผมจะพิมพ์ลักษณะแบบนี้ว่าเสียบสายชาร์จแล้วนะฮะ จากนั้นให้กดถัดไปนะฮะ จากนั้นนะครับให้คุณเลือกตรงนี้ครับว่าถามก่อนทำงาน ตรงนี้จากที่มันเป็น on ให้กดเป็น off นะ เพราะว่าเมนูนี้จะเป็นประมาณว่าให้มันถามก่อนมันจะอ่านออกเสียง เราไม่ต้องการให้มันถาม คือจะให้มันอ่านออกเสียงเลย ให้เรายกเลิกตรงนี้ออกนะฮะ แล้วกดตรงนี้ไม่ต้องถาม หลังจากนั้นให้กดเสร็จสิ้นครับ หลังจากกดเสร็จสิ้นแล้วมันจะมีคิวงานที่ขึ้นมาที่เราตั้งค่าเมื่อกี้นะฮะ ให้เราลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ
เสียบสายชาร์จแล้ว
จะสังเกตว่าSiri จะอ่านข้อความของเราที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้ เมื่อเราเสียบสายชาร์จนะฮะ ก็จะอ่านข้อความที่เราพิมพ์ลงไป เราจะพิมพ์ข้อความอะไรลงไปก็ได้นะฮะ อันนี้คือวิธีการตั้งค่าให้ Siri พูดเมื่อเราเสียบสายชาร์จ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่าเมื่อเราถอดสายชาร์จ แล้วอยากให้ Siri มีการพูดเหมือนกันนะฮะ ให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้เหมือนกันครับ ก็คือการเพิ่มคิวการทำงานใหม่อีกหนึ่งครั้งนะฮะ หลังจากนั้นให้ทำเหมือนเดิมนะครับ สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล ให้เลือกไปที่เดิมครับ ที่ชาร์จเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณเลือกตรงนี้ครับ ยกเลิกการเชื่อมต่อแล้ว อย่าลืมเอาตรงนี้ออกเลยนะครับ เราต้องเลือกแค่เมนูเดียวนะฮะ ก็คือยกเลิกการเชื่อมต่อ อันนี้หมายถึงว่าเราถอดสายชาร์จออกครับ และให้เลือกถัดไปด้านบน ทำเหมือนกันครับ เพิ่มการทำงาน พิมพ์หาอ่านข้อความเสียงครับ ค้นหานะครับ อ่านออกเสียงข้อความ ตรงนี้จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ให้เรารู้ว่าเป็นการถอดสายชาร์จแล้ว ผมจะพิมพ์ว่าถอดสายชาร์จแล้วแล้วกันง่ายๆครับ โอเคนะครับ ผมพิมพ์ว่าถอดสายชาร์จแล้วนะฮะ แล้วกดถัดไป ก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาตรงนี้ออก ไม่ต้องถาม แล้วกดเสร็จสิ้น ทีนี้เราก็จะมีคิวงาน 2 งานนะครับ ก็คือเสียบสายชาร์จกับถอดสายชาร์จ คราวนี้ผมจะลองถอดสายชาร์จออกนะฮะ
ถอดสายชาร์จแล้ว
เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะมีเสียง Siri พูดว่าถอดสายชาร์จแล้วเหมือนกันนะฮะ เราเสียบใหม่ ก็จะบอกว่าเสียบสายชาร์จแล้ว
เสียบสายชาร์จแล้ว
เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ก็ง่ายๆแค่นี้เอง วิธีการตั้งค่าให้มีเสียงเมื่อเสียบสายชาร์จ หรือให้มีเสียงเมื่อถอดสายชาร์จ วิธีการนำมันออกหรือการยกเลิกนะครับ เกี่ยวกับการทำงานก็ง่ายๆครับ คุณจะไปตรงนี้ก็ได้ครับ ปิดตรงนี้ ปิดการทำงานอัตโนมัตินะฮะ หรือนะครับ ก็คือแตะที่มันเนี่ย แล้วก็ปิดการทำงานอัตโนมัติ หรือจะลบออกเลยก็ได้ครับ ให้สไลด์ไปทางจากขวาไปทางซ้ายลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วให้ลบมันออกนะฮะ คุณสามารถที่จะลบคิวงานออกได้เลยนะครับ ก็คือมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อันนี้คือวิธีการตั้งค่าและวิธีการยกเลิก ให้มีเสียงเมื่อเสียบสายชาร์จ หรือถอดสายชาร์จ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ใช้งาน iPhone แล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะทดสอบตั้งค่าดูนะ ก็สามารถที่จะทำได้ตามที่ผมสอนเลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะลาเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ